ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาสรุปนะฮะ ครับก็จะมาสรุป เลขงวดประจำวันที่ นะฮะ1/11/64ให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ จะมาคัดสรุปให้เลยเด่น บนตัวเดียวเด่นล่างตัวเดียวแล้วก็3ตัวบน2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างครบในบินนี้บินเดียวนะสมาชิกนะ ก็วันนี้วันที่28แล้วผมก็กะว่าจะลงวัน พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ไม่เอาฮะ มาลงวันนี้เลยนะสมาชิกเพราะมันใกล้ เมื่อจะออกแล้ววันนี้ก็วันที่28แล้วก็มาลงให้สมาชิกครบในบินนี้บินเดียวเลยสมาชิกก็ดูให้มันจบนะฮะสมาชิกนะก่อนอื่นนะฮะ ผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะสมาชิกนะ ก็มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นฮะ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ ชัดเจนนะฮะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางสมาชิกชื่นชอบก็นำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะ ถ้าสมาชิกไม่ชอบก็มองผ่านๆไปได้เลยนะฮะผมไม่มีสิทธิ์จะไปบังคับสมาชิกนะฮะให้เชื่อผมนะฮะ ไม่ต้องเชื่อผมนะฮะ เชื่อ และมั่นใจในตัวของท่านเองนะฮะถ้าสมาชิกชอบสูตรนะฮะ ชอบสูตรไหนก็นำไปพิจารณาเอาเองนะฮะสมาชิกนะก็ตามนี้เลยนะฮะไม่มีหลอกลวงสมาชิกนะฮะสูตรตัวเลขทุกตัวเลขที่ผมนำมาสรุปให้ในคลิปนี้ นะครับก็ได้มาจาก นะครับ สูตรที่ผมมีทั้งนั้นนะฮะอย่างเช่นชุดสรุปล่างนี้ผมก็จะดึง มา ไปให้สมาชิก4ชุดนะฮะผมได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่กระดาษไว้เรียบร้อยแล้วนะสมาชิกทั้งบนทั้งล่างนะสมาชิกนะ มาดูกันเลยนะฮะสมาชิกสรุปผมจะสรุปเป็นตัวเลขให้เลยนะฮะตัดแต้มอะไรของผมเรียบร้อยนะฮะ ก็มาเขียนเป็นตัวเลขให้เลยไม่ได้มั่วตัวเลขอย่างแน่นอนนะฮะสมาชิกที่ติดตามช่องของผมก็จะรู้นะฮะ งวดที่แล้วก็เข้า นะครับ ตัวเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ก็จะมาอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ให้สมาชิกพิจารณาเอา นะครับงวดนี้นะครับ เสี่ยงนะสมาชิกนะ ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเสี่ยงยังไงนะงวดที่แล้วยังไม่เสี่ยงนะฮะงวดที่แล้วผมให้472 427บนนะฮะ2772นะฮะก็เข้าเต็มๆงวดที่แล้วนี้ นะครับแต่หลักหน่วยอ่ะ มันจะจับได้หลายคู่ชุดงวดนี้หลักหน่วยผมชนแค่ตัวเดียวเองเลข9นะสมาชิก นะครับหลักหน่วยผมชนที่เลข9นี่ฮะที่ว่ามันเสี่ยงก็เพราะมันเป็นแบบนี้นะฮะ มันไม่มีทางเลือกครับเพราะว่ามันชนแค่ตัวเดียวทุกงวดมันชนหลายตัวแต่งวดนี้ชนแค่ตัวเดียวก็คือเลข9นะฮะถ้าสมาชิกนะฮะเดี๋ยวผมจะมาจับชุดให้เลยนะฮะสมาชิกนะมาจับชุดเลย นะไม่พูดมากนะสมาชิกนะมาจับเป็นคู่ชุด10หน่วยบนก่อนเลยนะสมาชิกนะ ก็29นะครับ49นะครับสมาชิกนะแล้วก็42นะครับ59แล้วก็89นะครับผมจับให้5ชุดนะฮะสมาชิกนะ5ชุดบนนะครับ แล้วก็ นะครับก็5ชุดบนนี้ นะสมาชิกนะ5ชุดบนนะฮะ ตัดแต้มอะไรเรียบร้อยนะสมาชิกก็ตามนี้เลยผมจับให้ครบนะฮะ นะครับที่ผมมั่นใจนะฮะ นะครับหลักหน่วยนี้เป็นที่เลข9นะสมาชิก9ตัวเดียวเลยงวดนี้นะฮะเสียวแน่นอนนะสมาชิกถ้าสมาชิกคิดว่า เลขบนไม่มีเลข9นะฮะ มองมันผ่านไปได้เลยนะฮะงวดนี้นะฮะ งวดนี้ถ้าหวยหลุดข้างบนนะฮะสำหรับช่องแอดทรนักคำนวณนี้นะฮะ ถ้าเลขข้างบนไม่มีเลข9นี่ก็หวยผมก็หลุดเอาอย่างนี้เอา พูดกันแบบตรงๆอย่างนี้เลยนะสมาชิกนะ ก็เลข3ตัวมาดูเลข3ตัวนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด3ชุดนะฮะ3ตัว นะก็จะมี249นะฮะ แล้วก็289แล้วก็489นะฮะก็จะมีทั้งหมด3ชุดนี้นะสมาชิกนะ อันนี้เลข3ตัวบนนะฮะ3ตัวบน3ชุดนะครับสมาชิกนะ ก็มาสรุปชุดสรุปล่างไปเลยนะฮะชุดสรุปล่าง นะครับ ชุดสรุปล่างนะครับสมาชิกนะ ชุดสรุปล่าง ผมก็นำมาจาก นี่แหละ อย่างที่ผมเคยลงไปให้ก่อนหน้านี้แล้วในคลิปนะฮะสมาชิกนะ ผมก็จะมาดึงเด่นมา ชุดสรุปล่างมี4ชุดนะที่ผมดึงเด่นมา ก็จะมี16 16 36นะฮะแล้วก็76นะครับแล้วก็96มีทั้งหมด4ชุด ดึงเด่นมาจาก8ชุดนะสมาชิกนะ ครับก็ตามนี้เลยนะสมาชิก สมาชิกชื่นชอบก็ว่าไปตามสูตรผมก็ว่าไปตามสูตรนะฮะไม่รู้ จะมาตามที่ผมเน้นให้หรือเปล่านะฮะประจำงวดวันที่ 1/11/64นะสมาชิกนะ ครับก็ นะครับ สำหรับช่องนะฮะ แอดทองนักคำนวณนะฮะ นะครับอันนี้ก็คือ สำหรับช่องนี้นะครับก็จะได้เลขตามนี้นะฮะสมาชิกนะ ช่องแอดทอนนักคำนวณนะฮะ ชุดสรุปก็ตามนี้เลยเน้นนะฮะ เน้นตัวเดียวเลยเลข 9มาข้างบนนะฮะเดี๋ยวก็จะมาเน้นให้เลยนะ ข้างบนนี้ <coughs> นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะเด่นสุด เลข 9นะสมาชิก มันช่างไม่เที่ยงตรงแท้เขียนก็ไม่ตรง มือนี้มันสั่น เหล้าก็ไม่กิน มันยังจะมาสั่นอีกเวลาเขียนตัวหนังสือ ตัวเลขนะฮะก็ ข้างล่างก็ตามนี้เลยนะตัวเดียวเน้นๆไปเลยนะสมาชิกนะ ก็ตามนี้เลยนะฮะ นะครับบนล่าง นะฮะ ล่าง เน้น6นะ บนเน้น9นะสมาชิกนะก็ตามนี้เลยนะฮะ เลขตัวเดียวนะสมาชิก เสียวแน่นอนนะสมาชิกนะถ้าสมาชิกไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ ครับก็ ผมสรุปให้ตามนี้นะนำมาเน้นกันนะสมาชิกนะอันนี้ส่วนตัวผมเหมือนเดิมฮะ เน้นแค่2ตัวนี้นะฮะจาก4ชุดนะครับ นะครับส่วนข้างบนนะครับผมเน้นนะครับ ผมเน้น2ชุดนี้นะสมาชิกนะ สมาชิกชื่นชอบไหมถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอาเองนะฮะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ ครับสูตรทุกสูตรนะครับก็ ตัวเลขทุกตัวเลขนะฮะก็ได้มา ตามที่ ผมคำนวณ นะครับ ทั้งสิ้นนะฮะ สมาชิกที่ชอบก็ นำไปพิจารณาเอานะฮะ นะครับก็ตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมมามาร์กสี ตัวที่ผมเด่น นะฮะอันนี้ก็คือเด่นตัวเดียวนะฮะสมาชิกนะ เด่นตัวเดียวบนนะฮะอันนี้เด่นตัวเดียวล่าง นะครับ นะครับ อ่ะ ผมเน้นไปนะฮะ3ชุด เน้นให้ตัวนี้นะครับ อ่ะ ผมเน้นไปที่2ชุดนี้นะสมาชิกนะ3ตัวบน นะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะสมาชิกนะ ก็ที่วงกลมนี้ก็เน้นนะฮะสมาชิก ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะหวยผมนะฮะก็ตามนี้เลยนะสมาชิกอ่ะแคปสูตรแคปหน้าจอไว้ นะงวดนี้ นะครับ สำหรับช่องนี้ ง่ายๆสั้นๆนะครับ ข้างบนนะครับ10หน่วยบนมีนะครับ5ชุดก็มี2 9 4 9 4 2 5 9แล้วก็8 9นะครับ3ตัวบนก็มี3ชุด2 4 9 2 8 9แล้วก็4 8 9นะฮะ เน้นตัวเดียวบน เด่นบนตัวเดียวก็คือเลข9นะฮะชุดสรุปล่างมี4ชุดคัดมาให้4ชุด นะฮะมี1 6 3 6 7 6แล้วก็9 6เน้น2ชุด1 6กับ7 6นะครับ ตัวเดียวเด่นล่างก็คือเลข6นะครับก็ตามนี้เลยนะครับสมาชิกนะ ก็สรุปให้เป็นที่เรียบร้อยสมาชิกที่ขอมานะครับอยากเห็นชุดสรุปผมก็ตามนี้นะสมาชิกนะช่องแอดทรนักคำนวณนะฮะก่อนอื่นผมก็ ขอฝากสมาชิกไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผม จะลงต่อไปด้วยนะสมาชิกก็ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะ ที่ให้การสนับสนุนช่องผมนะฮะ ที่ดูคลิปแต่ละคลิปของผมจนจบนะฮะช่วยสนับสนุนช่องผมนะฮะช่วยดูโฆษณาให้มันจบโดยที่ไม่กดข้ามโฆษณานะฮะมันก็จะเป็นอีก ช่องทางหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนผมด้วยนะฮะที่ท่าน ดูคลิปแล้วช่วยดูโฆษณาด้วยโดยที่ไม่กดข้ามโฆษณามันก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้ผมนะฮะได้คิดคำนวณสูตรดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะ ก็ ช่วงท้ายนะฮะก็มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนทางช่องนะฮะ เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสมาชิกนะทุกๆข้อมูลก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะฮะ ผมก็หวังว่าชุดสรุปผมคงจะนะครับ นะครับ คงจะเข้าเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ผมหวังว่าตอนเย็นๆงวดประจำวันที่ 1/11/64 นะฮะ นะครับผลกองสลาก นะครับก็คง ผลกองสลากนะครับจะออกมาตามที่ผมคำนวณให้ฝากให้สมาชิกนี้นะครับสมาชิกนะถูกผิดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะ ถ้า นะครับ หวยที่ผมคำนวณ มันเข้าสมาชิกเข้าแล้วนำไปมันออกมา กองสลากนะฮะออกเลขมาตามที่ผมคำนวณแล้วมันตรงกันกับกองสลากที่ออกมาผมก็ดีใจกับสมาชิก นะครับถ้ากองสลากออกมาแล้วมันผลไม่ตรงกับหวยที่ผมให้สมาชิกผมก็ต้องขอโทษขออภัย สมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะฮะอันนี้เป็นการคาดเดานะฮะว่าหวยจะออกตามนี้ตามที่ผมมีคิดคำนวณสูตร นะครับ ทุกๆตัวเลขได้มาจากการคำนวณทั้งสิ้นนะฮะสมาชิกชอบค่อยนำไปพิจารณาเอานะฮะสมาชิกนะ ไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะอ่ะสำหรับคลิปสรุปนี้ก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมีสูตรเสริมมาให้นะฮะอีก3วันนี้วันที่ 8 29 30 31นะฮะ 2-3 วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะมีสูตรเสริมมาให้ นะครับ พร้อมวิธีคิดวิธีทำเหมือนเดิมนะฮะสมาชิกนะก็ติดตามกันต่อไปนะฮะสมาชิกชุดสรุปก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ